สวัสดีครับผม Chef จูเนียร์ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Chef Technique แล้วนะครับอันนี้เป็นเทปที่สองแล้วนะครับวันนี้นะครับจะพา ทุก ท่านที่ชอบทานนะครับปลานะครับผมมารู้จักกับวิธีการแล่ปลากันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับการเลือกซื้อก็สำคัญนะครับวิธีการเลือกนะครับผมนะครับปลาที่เลือกขั้นแรกดูง่ายๆครับปลาใสนะครับ เหงือกแดงนะครับผมด้านในนะครับเนื้อนะครับกดลงไปแล้วไม่ยุบไม่เละนะครับปลายหางนะครับไม่ฉีกขาดนะครับผมและที่สำคัญครับต้องดมกลิ่นด้วยว่ามีกลิ่นคาวหรือเปล่านะครับผมถ้าพวกนี้ไม่มีหรือว่าผ่านถือว่าผ่านเลยนะครับครับผมส่วนปลาเราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าควรเลือกซื้อยังไงนะครับต่อไปนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้กันนะครับถ้าเป็นปลาตัวเล็กเราก็ใช้มีดเล็กๆใช้อุปกรณ์ที่เล็กๆได้นะครับแต่ถ้าตัวใหญ่อาจจะต้องเพิ่มขนาดของอุปกรณ์ที่เราจะใช้เข้าไปนะครับวันนี้ผมเลือกใช้มีด fillet ครับมีด fillet มีลักษณะนะครับบางนะสามารถงอได้เห็นไหมครับ นะครับข้อดีของเขาคือสามารถตัดไปตามสรีระของปลาได้ก้างปลาได้เมื่อเรากดไปนะครับอ่านะครับต่อไปนะครับ ที่ขอดเกล็ดปลานะครับผม อ่า นะครับ แหนบนะครับสำหรับดึงก้างปลาออกนะครับ แล้วก็กรรไกรนะครับผมไว้ตัดครีบออกตรงที่เวลาเราไม่ต้องการนะครับ แล้วก็มีดที่ใหญ่สักนิดหน่อยนะครับผมเพื่อไว้ตัดหัวหรือว่าตัดกระดูกที่แข็งออกนะครับผมขั้นแรกนะครับผมปลานะครับ นะครับมันจะมีครีบนะครับที่ก่อให้เกิดอันตรายได้เวลาเราทำงานนะครับต้องตัดตรงนี้นะครับเพราะไม่งั้นเวลา นิ้วเราสามารถโดนทิ่มได้นะครับเราก็ใช้กรรไกรนะครับตัดออกก่อนนะครับผม ไปนะครับก็จะเป็นครีบข้างตัวนะครับ ตัดทิ้ง โอเคนะครับเมื่อเราเอาครีบเอาส่วนที่แหลมคมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาเริ่มแล่กันเลยนะครับปลานะครับก็จะมีเนื้อตรงนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับให้เราเอามีดนะเอียงมีดนะครับ ตัดลงไปนะครับแล้วก็ตรงด้านหางกรีดลงไปเปิดหัวเปิดท้ายนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับผมจากนั้นนะครับตรงกลางหลังนะครับเราเอามีดกรีด นะครับลงมาตรงนี้นะครับ นะครับกดมีดให้ติดกระดูกนะครับ นะครับพอถึงกระดูกแล้ว เราจะได้ยินเสียงนะครับ นะครับเบาๆมือนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตกได้นะครับใช้มีดพยายามใช้มีดที่คมๆนะครับ อพอถึงตรงท้องนะครับผมถ้าใครชอบทานพุงปลาก็ ไม่มีปัญหานะครับเก็บพุงไว้ได้นะครับ อ่า ครับส่วนตรงนี้ก็ตัดออกได้เลย นะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแต่งอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่ชอบทานพุงปลานะครับเราก็ ตัดตรงนี้เก็บเอาไว้ได้นะครับ อ่าแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็ตัด ทีนี้เราก็ทราบแล้วนะครับผมว่าการแล่ปลาทำยังไงนะครับที่เหลือก็เป็นการตกแต่งการดีไซน์ของแต่ละคนนะครับว่าจะนำเสนอปลาตัวนี้ออกมาในแบบไหน แค่นี้เองครับง่ายนิดเดียววันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการแล่ปลาวันนี้นะครับผมก็ พบกันใหม่ทีเทปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรนะครับเอาเข้ามาโชว์กันอีกคงจะเป็นปลาแน่นอนแต่คงจะเป็นปลาอีกแบบหนึ่งนะครับผมเจอกันเทปหน้าได้ครับวันนี้สวัสดีครับ